Mitsubishi Motors ปล่อยภาพ Official Preview หน้าตาของว่าที่รถ SUV รุ่นใหม่ที่ยังไม่ระบุชื่อในระหว่างงานอีเวนต์พิเศษที่ประเทศอินโดนีเซีย ก่อนเปิดตัวสู่สาธารณชนในงาน Indonesia International Auto Show 2023 เป็นครั้งแรกในโลกในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ แม้จะยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ แต่ทาง Mitsubishi ก็ได้มีการใช้ชื่อ The New SUV เพื่อนำเสนอรถ SUV ร่างผลิตจริงที่ถูกต่อยอดมาจาก XCF Concept โดยมาพร้อมรายละเอียดที่ถูกลดทอนลงจากรถต้นแบบเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นมือจับประตูที่กลับมาใช้เป็นแบบปกติ กระจกมองข้างที่เคยเป็นกล้อง ตอนนี้ได้กลับมาใช้เป็นกระจกมองข้างแบบดั้งเดิมแล้ว รวมไปถึงมีล้อที่เล็กลง และแผ่นกันกระแทกด้านหน้าที่ออกแบบใหม่ จากภาพยังแสดงให้เห็นการออกแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ขนาบข้างด้วยไฟ LED แบบแยกส่วน พร้อมเส้นสายที่ยังคงดูบึกบึนและเน้นการประจนภัย สืบทอดมาจากรถต้นแบบ XCF Concept ภาพภายในยังไม่ถูกเปิดเผยมากนัก แต่มีการยืนยันแล้วว่าจะได้รับระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Coaxial Two-Way และ tweeter จากแบรนด์ Yamaha ควบคู่ไปกับห้องโดยสารที่กว้างขวาง ขณะที่ขุมพลัง Mitsubishi เปิดเผยเพียงแค่ว่ารถ SUV รุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร จับคู่กับเกียร์ CVT และขับเคลื่อนล้อหน้า โดยมีระยะห่างจากพื้น 222 มิลลิเมตร และมีโหมดการขับขี่ 4 รูปแบบ รวมถึงมีโหมดการขับขี่บนถนนที่เปียกลื่น ซึ่งถูกนำเสนอเป็นครั้งแรกในรถยนต์ของแบรนด์ด้วย